ฝุ่นจิ๋วอันตราย ระวังระวังให้ดี ลองมองดูสิ วันนี้ธงสีอะไร สีฟ้าปลอดภัยสบายใจ สีเขียวท้องฟ้าสดใส สีเหลืองอย่าไว้ใจ ใส่หน้ากากอนามัยทันที สีส้มควรอยู่ในอาคาร สีแดงอันตรายร้ายแรง จะออกไปเล่นกลางแจ้งต้องดูให้ดีธงสีอะไร ฝุ่นจิ๋วอันตราย ระวังระวังให้ดี ลองมองดูสิ วันนี้ธงสีอะไร สีฟ้าปลอดภัยสบายใจ สีเขียวท้องฟ้าสดใส สีเหลืองอย่าไว้ใจ ใส่หน้ากากอนามัยทันที สีส้มควรอยู่ในอาคาร สีแดงอันตรายร้ายแรง จะออกไปเล่นกลางแจ้งต้องดูให้ดีธงสีอะไร
สวัสดีค่ะ มาพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับทีมศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร วันนี้ยิพิมลพันหารศึกนักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการ รับหน้าที่รายงานสถานการณ์ค่ะ สำหรับในช่วงแรกนะคะ ก็จะเป็นการรายงานสถานการณ์ค่าฝุ่น PM 2.5 ประจำวันค่ะ ช่วงที่ 2 ก็จะเป็นการนำเรื่องราวสาระดีๆค่ะ มาฝากโดยทีมประชาสัมพันธ์สำนักสิ่งแวดล้อมนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ เรามาติดตามสถานการณ์ค่าฝุ่น PM 2.5 ในช่วงแรกกันก่อนได้เลยค่ะ รายงานจากศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร ข้อมูลจากเว็บไซต์ Air BKK นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน 2568 ค่ะ ข้อมูลณเวลา 8 นาฬิกานะคะ ค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมงของค่าฝุ่น PM 2.5 นะคะ ตรวจวัดได้อยู่ที่ 6.5 ถึง 22.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ ซึ่งค่ามาตรฐานนั้นต้องไม่เกิน 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็พบว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทั้ง 50 เขตในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งคุณภาพอากาศส่วนใหญ่นะคะ ก็อยู่ในระดับสีฟ้าค่ะ ดีมากถึงสีเขียวอยู่ในระดับดีค่ะ ก็ สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกตินะคะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงหน้าฝน ก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมพกร่มกันด้วยนะคะ ถัดไปนะคะ เรามาดูแอปพลิเคชันหรือว่าเครื่องมือที่จะใช้ในการเช็คค่าฝุ่นประจำวันนะคะ นั่นก็มีชื่อว่าแอปพลิเคชัน AirBKK ค่ะ ซึ่งวันนี้ทิพย์จะพาทุกท่านไปที่สวนสาธารณะ สวนจตุจักรเขตจตุจักรค่ะ สำหรับแอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็สามารถที่จะบอก ค่าฝุ่นณพิกัดที่ท่านอยู่ได้นะคะ ณ ตอนนี้ค่าฝุ่น ที่สวนจตุจักรนะคะ อยู่ในระดับ 8.6 นะคะ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ อยู่ในระดับคุณภาพอากาศดีมากค่ะ สามารถที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าออกกำลังกายได้ตามปกติค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในกรณีที่ท่านอยู่ไกลจากสถานีตรวจวัดนะคะ ท่านสามารถคลิกคำว่าหากอยู่ไกลจากสถานีตรวจวัดค่ะ แล้วก็ จะแสดงสถานีใกล้เคียงในรัศมี 5 กิโลเมตร ให้ท่านได้รับทราบค่ะ อีกทั้งยังสามารถที่จะเช็คค่าฝุ่นเป็นรายชั่วโมงได้อีกด้วยค่ะ ด้านล่างนะคะ สามารถที่จะติดตาม ค่าการพยากรณ์นะคะล่วงหน้า 3 วันค่ะ วันนี้ วันพรุ่งนี้ แล้วก็วันถัดไปค่ะ ในกรณีที่ท่านอยู่ในพื้นที่อื่นแล้วต้องการที่จะทราบค่าฝุ่นในเขตอื่นบ้างนะคะ ก็คลิกคำว่าแผนที่ค่ะ แล้วก็เลือกเขตที่ท่านต้องการจะทราบนะคะ มีข่าวสารนะคะ สามารถติดตามการดำเนินงานการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ได้ค่ะ ในวันที่ค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐานนะคะ อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนนะคะ เพียงเท่านี้ท่านก็จะสามารถรับทราบค่าฝุ่นได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ถัดไปนะคะ เรามาดูปัจจัยที่อาจจะนำไปสู่การสะสมตัวของฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือฝุ่น PM 2.5 ได้นะคะ ก็มีทั้งปัจจัยที่เราสามารถควบคุมได้แล้วก็ไม่สามารถควบคุมได้ เรามาดูปัจจัยแรกกันก่อนค่ะ จากการติดตามตรวจสอบจุดความร้อนนะคะ หรือว่าจุดฮอตสปอตผ่าน ดาวเทียมจากหน่วยงาน NASA นะคะ ซึ่งวันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ ก็ไม่พบจุดความร้อนหรือจุดฮอตสปอตเกิดขึ้นค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ขอความร่วมมือค่ะทุกท่าน หากพบเห็นเหตุเผาในที่โล่งนะคะ ก็สามารถที่จะแจ้งมายังหมายเลขโทรศัพท์ 199 ค่ะ หรือว่าแอปพลิเคชัน Traffy Fondue ได้นะคะ เพราะว่าการเผาก็เป็นส่วนหนึ่งของการสะสมตัวของฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือฝุ่น PM 2.5 ได้ค่ะ สำหรับปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ นั่นก็คือปัจจัยที่เกิดจากทางด้านสภาพอุตุนิยมวิทยาค่ะ ที่อาจจะก่อให้เกิดการสะสมตัวของฝุ่น PM 2.5 นะคะ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ก็ได้คาดการณ์ไว้ว่าแนวโน้มการระบายอากาศบริเวณกรุงเทพมหานครนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 27 ค่ะ มิถุนายนจนถึงวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 นะคะ การระบายอากาศส่วนใหญ่จะอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ขณะที่ชั้นบรรยากาศใกล้ผิวพื้นจะมีลักษณะปิดสลับเปิดค่ะก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้ค่ะจึงคาดว่าความเข้มข้นของฝุ่นละอองนะคะจะมีแนวโน้มที่มีค่าต่ำค่ะแล้วก็คาดการณ์วันนี้นะคะฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ค่ะช่วงนี้ฤดูฝนแล้วนะคะก็อย่าลืมเตรียมร่มให้พร้อมนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ สำหรับคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละออง ในพื้นที่กรุงเทพมหานครในช่วง7วันข้างหน้านะคะโดยกรมควบคุมมลพิษนะคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะคือ 28 มิถุนายน ถึง ถึงวันที่ 3 กรกฎาคม 2568 ค่ะฝุ่น PM 2.5 นะคะจะมีสถานการณ์ที่ยังคงดีอย่างต่อเนื่องนะคะมีแนวโน้มอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานตลอดช่วงค่ะภาพรวมอยู่ในระดับคุณภาพอากาศดีค่ะสีเขียวค่ะสามารถที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลสนับสนุนจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็กรมควบคุมมลพิษด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าค่าสถานการณ์ฝุ่นในกรุงเทพมหานครจะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะคะสำหรับการ มาตรการการแก้ไขฝุ่น PM 2.5 ของกรุงเทพมหานครนะคะ สำนักงานเขตก็ยังคงเข้มงวดในการที่จะตรวจ วัดที่แหล่งกำเนิดนะคะเป็นประจำ เดือนละ2ครั้งค่ะอย่างต่อเนื่องและที่แสดงบนหน้าจอนี้นะคะก็คือ แผนการตรวจวัดที่แหล่งกำเนิดนะคะ PM 2.5 ประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2568 ค่ะ มีไปตรวจสถานประกอบการโรงงานนะคะ2แห่งในพื้นที่2เขตค่ะสถานที่ก่อสร้าง 19 แห่งในพื้นที่ 7 เขตค่ะ มีตรวจที่แพลนต์ปูนนะคะ6แห่งในพื้นที่3เขตแล้วก็ สถานที่ถมดินท่าทรายนะคะ3แห่งในพื้นที่3เขตค่ะมีตั้งจุดตรวจสอบตรวจจับรถควันดำนะคะ10จุดค่ะแล้วก็สุดท้ายค่ะมีไปตรวจรถควันดำในสถานที่ต้นทางนะคะ17แห่งในพื้นที่6เขตค่ะ ดังเช่นทุกวันค่ะขอฝากติดตามตรวจสอบค่าฝุ่น PM 2.5 นะคะ จากแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์ LBK ค่ะ สามารถที่จะสแกน QR code นะคะ ของแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ที่บนหน้าจอนี้ได้ ค่ะติดตามเยี่ยมชมนะคะเพจ Facebook ของกองจัดการคุณภาพอากาศและเพจสำนักสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็มีเพจของสำนักสิ่งแวดล้อมแล้วก็เพจของกรุงเทพมหานครด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะกิ๊บก็ขอจบการรายงานสถานการณ์ค่าฝุ่น PM 2.5 ในช่วงแรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะและขอเชิญพบกับช่วง1นาทีกับ PR สสลได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วง 1 นาทีกับ PR สสลวันนี้พบกับแลกยานิสาข่าวน้อยค่ะและในวันนี้นะคะ และก็พาทุกท่านนะคะมาพบกับนะคะ7พิกัดนะคะ Dog Park นะคะในกรุงเทพนะคะที่จะ ทุกท่านนะคะสามารถที่จะพาน้องๆสี่ขานะคะ ไปวิ่งเล่นกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า มีที่ไหนบ้างนะคะสำหรับ Dog Park ของเราค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับที่แรกนะคะนั่นก็คือ สวนเบญจกิติค่ะเขตคลองเตยนะคะซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีทางเข้า dog park นะคะอยู่ทางประตู1นะคะซึ่งเป็นโซน dog park เลยนะคะเวลาเปิดทำการก็คือตั้งแต่ตี 5ถึง 3 ทุ่มนะถึง 21 นาฬิกานะคะถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะที่อยากจะพาน้องๆไปนะคะสำหรับสวนเบญจกิตินี้นะคะก็สามารถพาน้องๆนะคะไปเดินวิ่งออกกำลังกายนะคะแล้วก็จะมีพื้นที่สำหรับให้น้องสัตว์เลี้ยงนะคะเข้าห้องน้ำนะคะมีจุดให้น้ำแล้วก็ มีตู้ฉุกเฉินให้บริการด้วยนะคะถ้าอยู่ในโซนในเมืองเขตคลองเตยก็ไปด้านนี้ได้เลยนะคะค่ะต่อไปค่ะเราก็จะไปกันที่สวนวชิระเบญจทัศน์นะคะตรงนี้จะเป็น Pet Park นะคะซึ่งเปิดทำการเวลา ตี 5ถึง 21 นาฬิกานะคะ Pet Park ก็คือเป็นสวนที่สามารถนำสัตว์เลี้ยงต่างๆไม่ยกเว้นไม่เฉพาะแค่สุนัขนะคะเป็นน้องแมวก็ได้นะคะก็สามารถที่จะไปวิ่งเล่นนะคะไปใช้พื้นที่สำหรับ น้องๆได้นะคะมีพื้นที่ตรงนี้นะคะขนาดกว่า4ไร่เลยนะคะซึ่งเราจะแบ่งเป็นโซน Pet Park นี้นะคะมีห้องน้ำนะคะแล้วก็มีถุงสำหรับเก็บอุจจาระให้บริการด้วยนะคะก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะพาน้องๆไปแล้วนะคะก็จะได้ใช้ประโยชน์กันได้นะคะต่อเนื่องนะคะต่อไปนะคะเราก็จะไปกันที่สวนสาธารณะศูนย์กีฬาบึงหนองบอนนะคะตรงนี้ก็จะอยู่ที่เขตประเวศนะคะเวลาเปิดทำการนะคะก็คือตั้งแต่ตี 4:30 ถึง 6:30 นะถึง 6 โมงเย็นนะคะอันนี้จะไม่ดึกนะคะก็ต้องรีบพาน้องๆไปนะคะก็ สวนสาธารณะศูนย์กีฬาบึงหนองบอนนะคะก็สามารถพาสัตว์เลี้ยงนะคะไปเดินเล่นพักผ่อนในพื้นที่สีเขียวนะคะแล้วก็มีพื้นที่สำหรับเจ้าของสัตว์นะคะที่สามารถทำกิจกรรมได้หลากหลายเลยนะคะแล้วก็สามารถพักผ่อนหย่อนใจนะคะเล่นกีฬาได้ทั้งทางบกและก็ทางน้ำนะคะพื้นที่ตรงนี้กว้างขวางมากๆเลยนะคะก็สามารถไปใช้บริการแต่ว่าน้องนะคะที่ไปเดินในพื้นที่นี้นะคะต้องมีสายจูงนะคะต้องมีสายจูงด้วยจะได้ไม่ไปรบกวนท่านอื่นนะคะหรือว่าจะต้องอยู่ในการดูแลของทุกๆท่านนะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นสวนวัชราภิรมย์นะคะรามอินทราเขตบางเขนนะคะสวนนี้ก็เป็นสวนแรกเลยนะคะที่เปิดให้มี dog park ของกรุงเทพมหานครนะคะที่นี่ก็จะเปิดทำการเวลาตี 5ถึง 3 ทุ่มนะคะแล้วก็ เขามีบริการนะคะมากมายเพื่อให้น้องหมาหรือสุนัขของทุกท่านนะคะได้สนุกอย่างเต็มที่เลยนะคะมีลานออกกำลังกายนะคะสำหรับสุนัขขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กนะคะแล้วก็มีจุดปล่อยสายจูงด้วยนะที่นี่นะคะก็มีจุดปล่อยสายจูงด้วยให้น้องได้ปล่อยพลังได้อย่างเต็มที่นะคะมีพื้นที่ล้างตัวให้น้ำแล้วก็ถุงเก็บอุจจาระด้วยนะคะค่ะก็ดูดีๆนะคะก็คือไปที่ไหนก็ต้องดูตามกติกาของแต่ละสวนนะคะอาจจะต้องมีสายจูงนะคะที่จะต้องไปแล้วนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะไปกันที่ สวนสาธารณะต่างระดับพรานนกพุทธมณฑลสาย 4 นะคะ เขตทวีวัฒนานะคะ ซึ่งส่วนนี้นะคะเป็นส่วนที่โอเพน 24 ชั่วโมงเลยค่ะ สามารถที่จะพาน้องๆนะคะ ไปทำกิจกรรมไปเดินเล่นนะคะ ไปวิ่งเดินวิ่งกับทุกท่านได้เลยนะคะ ซึ่งพุทธมณฑลสาย 4 นะคะ ติดกับพุทธมณฑลสาย 2 มีเนื้อที่ 46 ไร่นะคะ สัตว์เลี้ยงต้องใส่สายจูงเท่านั้นนะคะ หรือว่าอยู่ในรถเข็นตลอดเวลา เพราะเป็นสวนที่เปิดนะคะ แล้วก็มีประชาชนที่มาใช้บริการอยู่ตลอดเวลานะคะจำเป็นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ให้มีจะต้องจัดเตรียมถุงเก็บอุจจาระและจัดเก็บทำความสะอาดทันทีหลังสัตว์เลี้ยงมีการขับถ่ายนะคะ นี่นะคะคือสำคัญนะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะไปกันที่ สวนเทียนทะเลพัฒนาพฤกษาภิรมย์นะคะ อันนี้ก็จะอยู่ที่เขตบางขุนเทียนนะคะ ก็จะเปิดให้บริการนะคะ ตั้งแต่ตี 5ถึง 3 ทุ่มเหมือนกันนะคะ ซึ่งสวนเทียนทะเลนี้นะคะ ก็จะเป็นสวนสาธารณะสำหรับน้องหมานะคะ ที่มีโซนสำหรับเขาเลยเนี่ย3 ไร่เลยนะคะ ประมาณ 3 ไร่นะคะ แล้วก็มีโซนเยอะให้สุนัขได้วิ่งเล่นทั้งสนามหญ้าลู่วิ่งและบ่อทรายนะคะ แล้วก็มีจุดบริการให้น้ำสุนัขนะคะ และพื้นที่สำหรับฝึกน้องหมาด้วยนะคะ ก็ที่นี่เขาก็จะมีป้ายติดชัดเจนเลยนะคะ ว่าให้ใส่สายจูงให้ผมด้วยตลอดเวลานะคะ รวมถึงนะคะ การที่จะต้องลงทะเบียนก่อนเข้าใช้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นสมาชิกนะคะ เราก็จะได้รู้จักน้องๆด้วยนะคะค่ะ ต่อไปนะคะก็จะไปกันที่สวนบางแคพิโรมอันนี้จะเป็นสวนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่เขตบางแคนะคะ เวลาทำการตั้งแต่ตี 5ถึง 3 ทุ่มนะคะ ก็สวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ ก็จะมีสนามวิ่ง มีเลนปั่นจักรยานนะคะ บนพื้นที่มากกว่า 70 ไร่นะคะ และสวนเฉพาะสุนัขให้เดินเล่น แล้วก็วิ่งเล่นมีสนามหญ้าแล้วก็มีทางวิ่งด้วยนะคะ สำหรับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นสวนสาธารณะ dog park และอาคารอเนกประสงค์ใน dog park ด้วยมีอาคารอเนกประสงค์ด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็น สวนสาธารณะในกรุงเทพนะคะ ที่ 7 แห่งเลยที่เปิดบริการให้กับเหล่าน้องๆหนูๆนะคะน้องสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ได้ไปพักผ่อนผ่อนคลายกันนะคะ ก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะเป็นช่วงวันหยุดแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกนะคะเลือกสวนที่ใกล้ท่านนะคะ แล้วก็ไปใช้บริการกันได้ที่สำคัญเลยนะคะ ต้องเคารพกติกาของทางสวนด้วยนะคะ ต้องมีสายจูงนะคะ ต้องมีถุงเก็บอุจจาระนะคะ เพื่อจะได้ใช้บริการกันได้นะคะ ใช้ประโยชน์กันได้ทั่วถึงนะคะ เราก็ต้องดูแลทำความสะอาดให้กับทางสวนด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นสาระดีๆนะคะ ในช่วง 1 นาทีกับ PR สสลนะคะ แล้วกลับมาพบกันกับการรายงานสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 จากทีมศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร และสาระดีๆในช่วง 1 นาทีกับ PR สสลได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลา 9 โมงเช้านะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ